ตำรวจบุกรวบแม่น้ำหนึ่งแล้วนักใบ้หวยคนดังเข้าข่ายความผิดพรบคอม สร้างความฮือฮากับวงการหวยนะครับสำหรับแม่น้ำหนึ่งครับซึ่งเป็นคนใบ้เลขเด็ดกลายเป็นเลขดังครับมาติดต่อกันหลายงวดแล้วทำเอาวงการหวยใต้ดินต้องสะเทือนครับปิดบ้านหนีคนลักลอบเล่นหวยใต้ดินไปหลายรายแล้วครับ โดยล่าสุดครับ สิบสี่ มิถุนายนพลตำรวจตรีณพันธ์วุฒิเลี่ยมสงวนผู้การสืบภาคแปดเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการพร้อมตำรวจชุดสืบสวนภูธรภาคสามบุกเข้าควบคุมตัวแม่น้ำหนึ่งเพื่อทำการสอบสวนหลังจากพบพฤติกรรมใบ้เลขเด็ดครับอาจเข้าข่ายความผิดโฆษณาชักชวนประชาชนร่วมเล่นการพนัน เบื้องต้นครับเจ้าหน้าที่ครับได้รวบรวมหลักฐานจากการไลฟ์สด เฟซบุ๊ก ลักษณะใบ้เลขเด็ดโดยเฉพาะของวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาครับมีการชักชวนให้แฟนคลับเล่นพนันหวยใต้ดินออนไลน์โดยมีการปักหมุดชื่อเว็บไซต์ชัดเจนเข้าข่ายความผิดตามพรบการพนันครับทางศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติแจ้งความกล่าวโทษต่อสน.ลำผักชีก่อนเข้าตรวจค้นสองจุดในพื้นที่นครราชสีมาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับประกอบด้วยบ้านพักหมู่สิบตำบลหนองบัวตะเกียดและศาลใกล้บ้านหลังดังกล่าวครับ